หมาวัดทองตัวนี้ไม่ได้แค่นอนอาบแดดอย่างที่เห็น ทุกคนคิดว่า ทองหมาวัดตัวโปรด ชอบนอนอาบแดดไปวันๆ แต่นั่นคือภาพลวงตา เมื่อความมืดคืบคลานและวัดหลับไหล เงาร้ายไร้รูปที่ไม่มีใครเห็น พยายามเข้าถึงพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ แต่พวกมันไม่รู้เลยว่าผู้พิทักษ์ได้ตื่นแล้ว ทองใช้ประสาทสัมผัสพิเศษ จับพลังชั่วร้าย มันกระโจนเข้าใส่ความว่างเปล่า ราวกับมีศัตรูที่มองไม่เห็น วัตถุศักดิ์สิทธิ์เริ่มขยับจากฐานช้าๆ ทองคำรามดุดดันกึกก้อง ดวงตาเป็นประกายแสงสีน้ำเงินจางๆ มันแยกเขี้ยวขู่ใส่อากาศตรงหน้าอย่างบ้าคลั่ง ทันใดนั้น พระพุทธรูปที่กำลังลอยขึ้นช้าๆ ก็กลับมาประดิษฐานที่เดิมอย่างน่าอัศจรรย์ แรงกระแทกจากการต่อสู้ที่ไร้ตัวตนทำให้พระเครื่องรอบข้างสั่นสะเทือน ทุกคนตื่นมาเห็นทอง นอนนิ่งๆ ไม่รู้เลยว่า คืนก่อนวัดรอดพ้นจากภัยร้าย เพราะหมาวัดธรรมดาตัวนี้ แท้จริงแล้ว ทองคือผู้พิทักษ์วิญญาณแห่งวัดป่า คอยรับมือเงาชั่วร้าย ครั้งแล้วครั้งเล่า นี่คือหน้าที่แท้จริงของมัน